ฮัลโหลขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Speed Drifter เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามาผมรวมถึงการแข่งขันรูปแบบใหม่ระบบใหม่รวมถึงมีระบบสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วย ในส่วนของระบบสัตว์เลี้ยงนี้ผมได้ทำคลิปรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วแบบละเอียด ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมได้ว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนเนี่ยเก่งในด้านไหนและตัวไหนเนี่ยน่าใช้งานมากที่สุดณปัจจุบันนี้ ในส่วนของคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยเข้าสู่การรีวิวในโหมดการแข่งขันใหม่ผมก็คือโหมดของ Eliminate 48 หรือก็คือโหมดของ Battle Royale ที่เราเนี่ยสามารถแข่งขันได้สูงสุดถึง 48 คนใน 1 รอบ ในการแข่งขันนี้ผมมันไม่ใช่ 48 คนในทีเดียวนะ แต่ว่ามันเป็นการแข่งขันเป็นรอบๆไปโดยเราสามารถแข่งขันได้สูงสุดทั้งหมด 4 รอบ ในแต่ละรอบผมเราก็จะได้รับของรางวัลเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปโดยวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถได้รับของรางวัล1ชิ้นก็เป็นคำแนะนำว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรแข่งสัก1ครั้งเพื่อเราเนี่ยได้รับของรางวัลสูงสุดนั่นเอง สำหรับของรางวัลผมจะให้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยสามารถเข้าสู่รอบการแข่งขันได้ในรอบที่3แล้วก็รอบที่4ก็คือ12คนสุดท้ายกับรอบ6คนสุดท้ายผม ของรางวัลสำหรับคนที่เข้ารอบ12 คนสุดท้ายได้ผมก็จะเป็นทางด้านของตัวกล่อง เมื่อเราเปิดออกมาแล้วเนี่ยก็จะสุ่มทางด้านของตัวแร่สีส้ม แล้วก็ทางด้านของแร่สีม่วง ที่เราเนี่ยสามารถเอาไปสุ่มทางด้านของตัวกล่องลัคกี้แต่เกิดว่าโชคร้ายผมก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะก็คือเกลือนั่นเองครับผม ในส่วนของกล่อง top อันดับ4หรือก็คือ top 6 คนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะรับของรางวัลตามนี้เลย ก็จะมีทางด้านของตัวรถทางด้านของตัวแร่แล้วก็ทางด้านของตัวกล่องที่เราสามารถที่จะสุ่มทางด้านของตัวชุดแฟชั่นได้แต่โดยรวมเนี่ยอัตราการสุ่มเนี่ยมันก็อยู่ที่ดวงนะเพราะว่ามันก็มีทางด้านของตัวคริสตัลมีทางด้านของตัวโกลมีทางด้านของตัวคูปองธรรมดาเนี่ยแทรกเข้ามาด้วยเหมือนกันก็เปิดไปเลย นี่ผมสำหรับคนที่ดวงเกลือก็โดนไปอีกแล้วผมสำหรับคูปอง S ก่อนที่เราเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่การแข่งขันผมต้องขอบอกว่าในตอนนี้เนี่ยมีส่วนของกิจกรรมเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับทางด้านของด่าน Eliminate 48 โดยเฉพาะนะ โดยด่านนี้ผมเราสามารถทำได้ทุกๆวันผมเงื่อนไขในการทำก็คืออันแรกก็คือเข้าร่วมอย่างน้อย1ครั้งอย่างที่2ของผมก็คือเข้าแข่งขันเข้าสู่รอบที่2อย่างที่3คือเข้ารอบที่3และอย่างที่4ผมก็คือเข้ารอบที่4เราเนี่ยก็จะได้รับทางด้านของตัว T-Point เนี่ยฟรีๆอีก150แต้ม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยผมเพราะไอ้แต้มพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัดและก็หายากมากโดยเฉพาะสายฟรีนั่นเอง สำหรับวิธีการเล่นผมเมื่อเราเนี่ยกดเข้ามาในทางด้านของตัวด่านแล้วเนี่ยก็จะเจอกับผู้เล่นอีก48คนโดยจะมีแบ่งเป็นทั้งหมด8กลุ่มด้วยกันกลุ่มละ6คนรวมทั้งหมด48เราสามารถที่จะเลือกปรับรถตามใจชอบได้ เมื่อเราเข้าสู่การแข่งขันรอบแรกครับผมก็จะเป็นการแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นๆเงื่อนไขในการแข่งขันผม เราไม่สามารถที่จะเก็บไอเทมได้เพราะว่าการแข่งขันในโหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดของการ drift ล้วนๆรถที่ผมแนะนำถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรที่จะเอารถที่ผสมผสานระหว่าง drift มาด้วยแล้วก็ทางตรงมาด้วยเราจะค่อนข้างได้เปรียบกว่าเพราะว่าในโหมดนี้เนี่ย การที่เราเนี่ยไม่มีไอเทมเลยเนี่ยหรือว่าใครที่มีเพชรดีๆเนี่ยที่เป็นสาย booster ทั้งหลายเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการชนะมากกว่าคนทั่วๆไปนั่นเองนะ และการแข่งขันของผมเหมือนกับโหมด solo rank ทุกอย่างต่างกันเพียงแค่สังเกตข้างบนนะผมจะมีเวลาจับถอยหลังอยู่ถ้าเกิดว่าเวลาเนี่ยนับถอยหลังจนครบเนี่ยเขาจะเอาคนสุดท้ายเนี่ยที่อยู่ในทีมหรือว่าคนอันดับสุดท้ายเนี่ยออกจากการแข่งขัน ในการแข่งขันรอบแรกครับผมจะคัดจนกระทั่งเหลือเพียงแค่3อันดับแรกเท่านั้นผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรที่จะติดอันดับให้ได้1ใน3ผมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้นั่นเอง ส่วน step การเล่นสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าทำยังไงเนี่ยถึงจะ drift ดีๆแล้วก็ drift แล้วก็ทิ้งห่างคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนแยกเอาไว้นั่นเองนะใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวก็สามารถที่จะรอรับชมได้นั่นเองนะ เมื่อเราจบรอบแรกครับผมก็จะเป็นการพักรอผู้เล่นรอบอื่นๆนะผมว่าคนอื่นเนี่ยพร้อมหรือเปล่าพอเราเนี่ยพักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่รอบที่2รอบต่อไปผู้เล่นเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่24คนเท่านั้น สำหรับรอบที่2ครับผมคนเล่นเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่24คนหลักการการเล่นเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมผมก็คือให้เราเนี่ยทำการ drift แล้วก็พยายามติดอันดับให้ได้ 1-3 ผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถเข้ารอบ 1-3 คนได้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าผ่านสู่รอบต่อไปพอเราเนี่ยเริ่มเข้าสู่รอบลึกๆมากขึ้นผมด่านสนามเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มดาวมากขึ้นทำให้ความยากในการลงเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อาจจะยังเล่นไม่ค่อยถนัดนะผมอาจจะต้องใช้เวลาในการคุ้นเคยในการลงสนามนิดนึงผมว่าเราเนี่ยชินสนามหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงหลังๆผมหรือว่าช่วงรอบสุดท้ายเนี่ยบอกได้เลยว่าสนามเนี่ยมันจะหัวร้อนมากๆสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยเล่นบ่อยๆหรือว่าอาจจะไม่ค่อยชินสนามนั่นเองนะ สำหรับคนที่เข้าสู่รอบที่ 3 ได้ผมก็จะเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 12 คนเท่านั้น ก็ขอแสดงความยินดีทุกคนด้วยผมว่าทุกๆคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้ชัวร์แล้ว 1 กล่อง silver ที่เราเนี่ยสามารถเอาไปเปิดสุ่มรับไอเทม ในการแข่งขันรอบที่ 3 ผมหลักการก็ยังคงเหมือนเดิมผมพยายามทำไงก็ได้เนี่ยให้เราเนี่ยสามารถที่จะติดอันดับ1ใน3เพื่อเข้าสู่รอบ 6 คนสุดท้าย โดยด่านสุดท้ายหรือว่าก่อนสุดท้ายอะไรพวกนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหสนามนี่แบบเริ่มเข้าสู่ช่วง 3 ดาว 4 ดาวแล้วผมเพราะว่ามันจะเริ่มมีโค้งเยอะแล้วก็จะเริ่มมีจุดที่เป็นทางลัดเยอะคำแนะนำของผม เมื่อเราเข้าสู่ช่วงด่านโหดๆหรือว่าด่านสุดท้ายๆอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถเข้าทางลัดได้เนี่ยอย่างในภาพเนี่ยคือแบบเรามีโอกาสที่จะสูงมากที่จะวิ่งนำคนอื่นแบบทิ้งหากลอยเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าลืมที่จะเข้าทางด้านของตัวทางลัดให้ได้ผมเพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะมากยิ่งขึ้น
Here we go. Locked in. Let's go. I'll take it, dude. Oh, that was so cool.
และเมื่อเราเนี่ยเข้าสู่รอบสุดท้ายผมรอบที่ 4 6 คนสุดท้าย การันตีแน่นอนว่าเราเนี่ยได้รับทางด้านของตัวกล่องระดับโกลขั้นสูงสุดของกิจกรรมนี้แล้วชัวร์ๆผม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถขึ้นอันดับเป็นอันดับ1ได้เนี่ยก็จะขึ้นทางด้านของตัวโปรไฟล์สถิติให้กับทางของผู้เล่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมก็พยายามที่จะขึ้นอันดับ1ให้ได้ บอกได้เลยว่ารอบสุดท้ายนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างดุเดือดนิดนึงนะเพราะว่าคนเล่นแต่ละคนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะคัดมาจนกระทั่งเหลือคนที่โหดๆกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมที่จะแสดงฝีมือให้เต็มที่ในด่านสุดท้ายผมทางด้านของตัวเกมเนี่ยจะสุ่มสนามระดับ 2 ดาวถึง 3-4 ดาวมาเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ดวงด้วยว่าจะเจอสนามที่เราเนี่ยถนัดหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครเลือกสนามแล้วที่ตรงกับสายการเล่นของรถเนี่ยแน่นอนว่าเปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ยก็จะสูงขึ้นอย่าลืมทางด้านของตัวเพชรด้วยนะเพราะว่าตัวเพชรเนี่ยค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยต่อผู้เล่นที่มีเพชรเลเวลเยอะเนี่ยอัตราการ boost ของตัวรถเนี่ยก็จะสูงกว่าคนที่ไม่มี แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปผมสำหรับรอบสุดท้ายอันนี้ผมก็คือเราจะเหลือเพียงแค่ผู้เล่นคนเดียวเท่านั้นผมที่จะได้รับอันดับที่1เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันมันก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆในการแข่งขันนี้ผมบอกเลยว่าทำยังไงก็ได้ให้ขึ้นที่1ให้ได้ผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นที่1ไม่ได้เนี่ยมี GG แน่นอนนะผมสำหรับคนที่อยากจะได้ของรางวัลพิเศษ เมื่อเราจบการแข่งขันผมทางด้านของโปรไฟล์เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปอวดเพื่อนๆได้ว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นอันดับหนึ่งของการแข่งขันได้นะแล้วก็จะรับทางด้านของตัวกล่องของขวัญด้วย คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับการรีวิวโหมดใหม่ล่าสุด Eliminate 48 ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งเนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะเรียกว่า Battle Royale ก็ได้นะเพราะว่าการแข่งขันมันค่อนข้างที่จะคัดคนจากหลายๆคนเนี่ยให้เหลือเพียงแค่ผู้เล่นคนเดียวเนี่ยที่เป็นผู้เล่นที่ชนะอันดับหนึ่ง เหมือนเดิมครับผมใครที่ชอบคลิปดีๆมีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางใน Channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับผมเหมือนเดิมว่าผมก็พยายามทำคลิปที่มีสาระความรู้ไว้ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามารับชมกันได้นะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ description แล้วก็ขวามุมบนของจอให้เหมือนเดิม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>